วิธีการยึดโครงเหล็กนะครับกับตัวผนังหรือว่าพื้นที่เป็นคอนกรีตเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายวิธีครับแต่วิธีที่ง่ายที่สุดและผมนิยมใช้เลยก็คือการใช้เป็นพุกนะครับในการที่จะยึดกับตัวพื้นคอนกรีตก่อน จากนั้นเราก็จะเชื่อมโครงเหล็กเนี่ยยึดกับพุกเลย โดยพุกที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นพุกที่เรียกว่าพุกเชื่อมโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับหน้างานลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าใครใช้เป็นพุกเหล็กเนี่ยจริงๆก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าสมัยก่อนผมก็เคยใช้พุกเหล็กนะครับ แต่ว่าพุกเหล็กมันก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าครับ แต่สำหรับตัวพุกเชื่อมตัวนี้เขาออกแบบการใช้งานเนี่ยมาให้ใช้งานง่ายครับ โดยแค่เราเนี่ยเพียงเจาะรูลงไปให้ได้ตามความลึกตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็หย่อนตัวพุกเชื่อมตัวนี้ลงไปเลยครับ แล้วก็ตอกอันนี้มันก็จะยึดติดแน่นกับตัวพื้นคอนกรีตหรือว่าผนังคอนกรีตครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมตัวโครงเหล็กของเราเนี่ยยึดกับตัวพุกเชื่อมได้เลย ข้อดีของพุกเชื่อมตัวนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือตัววัสดุของเขาเนี่ยทำมาให้เหมาะสมสำหรับงานเชื่อมโดยเฉพาะนะครับเพราะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กเหนียว เวลาเราเชื่อมนะครับ มันจะทำให้ลวดเชื่อมเนี่ยยึดติดระหว่างตัวโครงเหล็กกับตัวพุกเชื่อมของเราเนี่ยได้ง่ายกว่าที่จะเป็นพุกเหล็กนะครับ อันนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางนะเผื่อท่านใดจะใช้งานนะครับ ลักษณะแบบนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นพุกเชื่อมตัวนี้ครับ มันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายสะดวกแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานด้วยนะครับ ลองดูเป็นหนึ่งทางเลือกได้ครับ